วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่ มันคือ อะไรวะ การ์ด Pokemon World นะครับ Pokemon World เป็นของภาค X Y นี่ก็จะเป็นของแถมของแคมปัสนะครับ เอาจริงอ่ะผมมีหลายใบเลย แต่ผมจะแยกมาเฉพาะใบที่ผมชอบกับใบทองในตำนานกับเมกานะครับ นี่คือทั้งหมดของผม นี่นะใบแรกเลย โปเกมอนในตำนาน ถ้าใครดูเอ่อโปเกมอน The Movie สองพันสิบห้า ศึกฮูป้าถล่มโลกก็จะรู้นะครับ ว่าตัวนี้คือตัวที่ชื่อว่าคิวเรน ที่มันสามารถจะแปลงร่างเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายกับแบ็คหรือไวท์ก็ได้นะครับ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักไว้ที่ทุกคนรู้จักในนามว่าเลซิเลชิลัมนะครับ ส่วนแบ็คนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อมันคืออะไร ตัวที่สองเลคัวซ่า เป็นโปเกมอนในตำนานเหมือนกันนะครับ ที่ถูกฮูป้าเรียกออกมาเหมือนกัน ตัวที่สามเป็นโปเกมอนมายา เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านชื่อก่อนนะครับ นี่นี่หน้าตามเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะครับ มันชื่อมานาปีครับผม เป็นโปเกมอนมายา ตัวนี้มันจะไม่ได้อยู่ในฮูป้าถล่มโลกนะครับ ส่วนตัวนี้ซีการ์ดวิวัฒนาการล่างนะครับ ตอนอันนี้ที่เป็นหมาก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ที่ในการ์ตูนยูริก้าเรียกว่าภูนิจัง ต่อไปเป็นร่างเมกานะครับ ตัวนี้วิวัฒนาการร่างมาจากตัวนี้กลายเป็นตัวนี้เท่โคตรๆครับผม เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อนะครับผม ตัวนี้มันผมผมชอบดูแต่ X Y ครับ แล้วตัวนี้มันไม่ค่อยโผล่มาใน X Y ผมก็เลยไม่รู้ มันชื่อตัวตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันชื่อชาเลม ส่วนตัวที่อยู่ตรงนี้มันชื่อเอ่อเมกาชาเลมนะครับ โอปาฮาลิมเชคทุยต่อไปเป็นเป็นร่างเมกานะครับ ของลูคาริโอและบาชาโม ตัวตัวนี้นะครับ ตัวที่นิ้วโป้งผมแตะอยู่เนี่ย ชื่อลูคาริโอ ส่วนตัวนี้ชื่อบาชาโม นี่ก็เป็นแบบลูคาริโอแบบยังไม่เมกากับเมกาลูคาริโอนะครับ เป็นการ์ดเงินนะครับ นี่ผมคาดว่าหลายๆคนยังไม่มีใบนี้ กาลาดอส เอ้ย เกราดอส กับเมกาเกราดอส เป็นไง เป็นไง แล้วก็ใบนี้ผมภูมิใจนำเสนอ เป็นตัวที่ผมโคตรชอบ แล้วก็หลายๆคนจะไม่มี เกโคกาชิระวิวัฒนาการร่างเป็นเกตโคกะ งัวเป็นไง เป็นไง เท่ปะล่ะ นี่นี่นี่ ปีกาจูจุ้ยมาแล้วไงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เคโรมัสึ วิวัฒนาการร่างเป็นเกโคกาชิระ อ่า อันนี้ผมก็รีวิวตัวที่ผมชอบไปหมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ